ชาวลัคนาราศีกุม วันที่ 15 มกราคม ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวอังคารเข้าเรือนวินาศ พลังของท่านกำลังซ่อนไว้ลึกๆค่ะ ช่วงนี้ท่านพลังงานลดลง รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ อยากอยู่คนเดียว อยากหลีกเร้นจากผู้คน ต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้น ท่านอยากทำงานเบื้องหลัง งานที่ต้องการความเงียบสงบ อยากทำงานคนเดียวมากกว่าทำงานเป็นทีม หรือบางท่านก็ปกปิดความโกรธหรือความไม่พอใจไว้ในใจ มีความอึดอัดกดดันจากภายในนะคะ ถ้าหากว่าท่านทำอาชีพในสายพยาบาลหรือแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย รวมถึงงานนักสืบ งานข่าวกรอง งานการกุศล นักสังคมสงเคราะห์ งานที่ต้องเสียสละต้องอดทน ช่วงนี้เหมาะสำหรับท่านค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีความสนใจในเรื่องลึกลับ เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องจิตวิทยา ท่านอยากจะฝึกสมาธิ อยากค้นหาความลับของจิตใจ ข้อควรระวังก็คือ ระวังศัตรูลับ คนแอบอิจฉาริษยา ถูกนินทา ใส่ร้าย รวมถึงระวังอุบัติเหตุในที่เปลี่ยว ในเวลากลางค่ำกลางคืน รวมไปถึงการอักเสบภายใน หรืออาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเรื่องการผ่าตัดนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านปล่อยวาง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ใช้เวลาในช่วงนี้เยียวยาตัวเอง เตรียมพร้อมรับพลังงานใหม่ๆค่ะ